ทีมที่ 4 ที่กำลังจะแข่งขันต่อไปนะคะ ทีมศรีนครินทร์พะเยา 2 โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยา มีเด็กชายวโรดมสารดะ เด็กชายธนกฤษรวมจิต เด็กชายสุรเดชพรหมเมธนะคะ อาจารย์ควบคุมเจ้าเดิมค่ะ อาจารย์วศินทร์มังคลาชอีกแล้วครับท่านนะคะ
ถูกต้องครับ
จริงๆแล้วอาจารย์ท่านนี้น่าจะไปสอบเข้า ทหารอากาศนะครับหรือไม่ก็เป็นนักบินทหารบกทหารเรือก็ได้ครับหรือนักบินกองบินตำรวจก็ยิ่งดีเลยครับ
ผมกลัวจะมาแย่งหน้าที่อาจารย์นะดิ
กรรมการพร้อมนักบินพร้อม 1 2
เป็นทีมที่4นะครับจากจังหวัดพะเยา
ไปแล้วครับ
ถ้ามาภาคเหนือเห็นชุดวอร์มสีแดงเสื้อสีแดงแบบนี้นะใช่เลยแล้วครับเขาล่ะ
ดูลักษณะของทุ่นที่จะทิ้งลงมานะครับไม่มีการปลิวตามลมเครื่องบินเลยนะครับห้อยแสดงว่าโหลดน้ำหนักเข้าไปพอสมควร
ครับ
ตรงนี้มีผลกับแรงขับด้วยนะครับแรงขับกับน้ำหนักนี่ต้องมาควบคู่กันเลยถ้าแรงขับมี ไม่พอเท่ากับน้ำหนักเนี่ยเรียกว่าเครื่องบินก็จะบินไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ
ใช่ความเร็วก็ไม่ได้
ครับ
ครับทิ้งแล้วนะครับเป็นคะแนนนะครับเป็นคะแนนลูกแรกนะครับ
อ้าวขอบหน่อย
1 แต้มนะคะลูกแรกค่ะ
หนึ่งแต้ม
ตอนนี้1แต้มรอยังมีเวลาเหลือตั้งเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นนักกีฬานะครับนักบินมีสมาธิใจเย็นๆค่อยๆปั้นค่อยๆแต่งก็สามารถทำ10แต้มได้เลยซึ่ง
อย่างน้อยผู้เข้าร่วมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยอันดับ1ไม่ได้อันดับ2ไม่ได้ขอให้ติด1ใน3ไว้ก่อนเพื่อไปขับเคี่ยวกันสนามสุดท้าย
ครับ ซึ่งในแต่ละสนามนะครับถ้านักบินคนไหนทำแต้มได้10คะแนนนี่เรียกว่าเราจะมีรางวัลปลอบฝันให้นะครับเรียกว่าเป็นรางวัลที่เกี่ยวกับอุปกรณ์การบินให้กับเขาเลยนะครับ
ครับ ข้าวขาหมูไปจาน <laughs> เลี้ยง
อันนี้ก็เป็นสนามแรกนะครับรูปแบบของการออกแบบเครื่องบินก็ยังมีไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะครับ
ยังพื้นๆอยู่นะ
เพราะว่าหลายๆทีมเนี่ยกำลังพัฒนาและกำลังทดลองผิดทดลองถูกกันอยู่ด้วย
เอาสวยงามบินได้มาแข่งในประเภทนี้ได้ไหมครับ
สวยงามบินได้
จริงๆแล้ว
สามารถนำมาแข่งได้ทุกประเภทเลยครับอยู่ที่ความชำนาญและการฝึกซ้อม
แต่เรายังไม่เห็นนะอันนี้เรายังเห็นเครื่องบินที่มันเป็นแพทเทิร์น
ครับเป็นคะแนนนะครับ 9 คะแนนครับ
รูปแบบเดิมๆเนี่ย
โอ้โห
9คะแนน
9คะแนนนะครับเกือบ10แล้วใช่ไหมครับ
ครับ9คะแนนนะครับ
วสินทร์อีกแล้วครับท่าน
Slow but sure ไงคะ ลูกที่2นี่ใช้เวลาปั้นแต่งหน่อย แต่มันแน่นอน
ลูกแรกเอาหย่อนเอาจุ่มน้ำไว้ก่อนไงเอาแต้มหนึ่งจุ่มน้ำไว้ก่อนเอาแน่ๆ
เรียกว่าครูฝึกการบินนะครับครูวศินทร์คนนี้นะครับสงสัยค่าตัวจะแพงนะครับเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปซื้อตัวแล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องไปซื้อตัวแล้ว
ครับ อีกหน่อยคงต้องให้มาเป็นวิทยากรช่วยของสมาคมแล้วครับเพื่อให้เด็กตามชนบทมีโอกาสต่อไปในโครงการพระราชดำริของในหลวงที่ให้เขาใช้เครื่องบินเล็กในเศรษฐกิจพอเพียงได้ด้วยครับ
ครับ ครับ ตอนนี้ภาระทั้งหมดก็มาตกหนักอยู่ทีมที่5ครับคุณสุธา
ค่ะ ทีมลูกนเรศวรนี่ต้องปั้นดีๆเลยนะคะทั้งสองลูกเนี่ย
ครับ น้อยกว่า9ก็ได้แต่ต้องมากกว่า5เพื่ออันดับที่ 2ต้องมีแต้ม
ต้องมีแต้มต้องมีแต้ม ถ้ามีแต้มนี่ได้เข้ารอบแน่ๆนะคะ
วิงเจดีก็มาได้แต้มไหมครับ
สำหรับทีม
วิงเจดีไม่มีนะไม่มีแต้ม
วิงเจดีไม่มีแต้มนะคะ ทีมสุดท้ายค่ะ ลูกนเรศวรนะคะ บางกระทุ่มพิทยาคม จังหวัดพิษณุโลก มีเด็กชายภัทรพลเล็กกระโทก เด็กชายจิรวัฒน์สุริยะ เด็กชายสิทธิศักดิ์เมฆประดับนะคะ อาจารย์ยงยุทธพุกเฉย อาจารย์ควบคุมค่ะ
ในประเภทนี้นี่มีเจ้าภาพเจ้าถิ่นเพียงทีมเดียวนะครับ บางกระทุ่มพิทยาคม จังหวัดพิษณุโลก
ดูลักษณะของการทำทุ่นสิครับเขาทำให้เชือก
กรรมการพร้อมนักบินพร้อม1 2
ออกมาหยุดสู่อีกฝั่งหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่สามารถจะทำให้ลูกปิงปองเนี่ยหรือทุ่นเนี่ยกลิ้งไปได้ไกลเลยลงปุ๊บก็กลิ้งได้รอบเดียวก็อยู่เลยนะครับนี่คือเทคนิคของเด็กนะครับที่เกิดการต่อยอดและพัฒนาซึ่งได้ความคิดความสนับสนุนจากคุณครูเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
แมะเลย
ครับซึ่งในลักษณะตรงนี้นะครับ ยิ่งมีอะไรที่ยื่นออกจากตัวเครื่องบินมากที่สุดเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเกิดเป็นแรงต้านนะครับ
เป็นคะแนนนะครับเป็นคะแนนรอลูกที่2 ครับ
ใช่
เกิดเป็นแรงต้านทำให้การต้านของอากาศมีมาก
ยังไงก็
ลูกแรกเมื่อสักครู่มีแต้มแล้วนี่ 7 แล้ว
7 คะแนนค่ะ
ได้7แล้วนะครับไม่รู้จะได้10ไหมครับ
ครับคะแนน 10 คะแนนเต็ม
ตอนแรกเรานึกว่าเอา2 ลูกมารวมกันซะอีก
แม่
ครับ10คะแนนเต็ม
อ้าว
10 คะแนนเต็ม
10 คะแนน
ดูดิ
ค่ะ
เต็มครับ
ดู
ได้แล้วครับ
อะไรเนี่ย
ได้แล้วครับ 10 คะแนน
มีกล้องค่ะ มีกล้องของทีม <laughs> มีกล้องติดอยู่พอดีเลยนะคะ
ครับ นี่คือเทคนิคนะครับเทคนิคที่ทำลูก
ถือว่าโชคช่วย
ทุ่นทิ้งระเบิดมาครับถึงจะมีแรงต้านเยอะแต่ก็ได้ 10คะแนนแล้วครับ
ครับทีมงานตั้งเสา
พูดถึงรางวัลไม่ได้เลยนะครับพูดถึง
โอ้โห
ไม่ได้เลย
รางวัลเป็นอันว่า
แม่
ขาหมูจานหนึ่ง
<laughs> ขาหมูจานหนึ่งครับ
นี่เห็นอาจารย์พิสิทธิ์พูดอย่างนี้นะคะ พูดปั๊บเนี่ยได้10 แต้มเต็มเนี่ยไม่ต้องมาขูดตัวอาจารย์พิสิทธิ์นะ งวดนี้น่ะ
ไม่ต้อง
<laughs>
พูดยังไงก็ไม่เจอเลขนะครับ
แม่นจริงๆ
<laughs> ฝีมือในการทิ้งจริงๆนะครับทำแต้มได้ถึง2ลูกเลยนะครับ
โอ้สุดยอดนะคะ
ก็ขนาด ลูกแรกยัง7อ่ะลูก2มาแล้วก็กล่าวถ้าไม่เป็นไรก็7คว้าอันดับที่2
<laughs> ไปติดอุปกรณ์ของทีมงานเรานะคะแบบ
พอดีเลยแหมะลงไปนิ่งเลย
ครับ